เริ่ม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องโจ้แคลรี่แคมเปอร์อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราไม่ได้ไปที่ไหนนะครับเรามาทำกับข้าวกินกัน กับข้าวนั้นก็คือผัดหมูใส่หน่อไม้นะครับแล้วก็เห็นใบยี่หร่าด้วยก็เลย เอาใบยี่หร่ามาใส่ด้วย ทำเองกินง่ายๆนะครับไข่ดาว2ใบ วันนี้เริ่มจากหั่นหมูหั่นหน่อไม้ หน่อไม้นี่เก็บมาจากในตู้เย็นนะครับหมูก็มาจากในตู้เย็น ของในตู้เย็นเรามาทำกับข้าวกิน ตัวนี้นะครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมหมูกับหน่อไม้พักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาโขลกกระเทียมเลย กระเทียมใส่พริกนะครับ โขลกเอาไปผัดนะครับ ตัวนี้รสชาติก็จะออกหอมกระเทียมเหมือนมีกลิ่นกระเทียมออกมาแล้วก็ ความเผ็ดของพริกออกมาพอดีเลยนะครับ อยู่บ้านเราก็ทำกันง่ายๆนะครับ นี่ ทำกินเองเลย โขลกกระเทียมกับพริกเสร็จแล้วแล้วก็ตักออกนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ผมจะเอาเครื่องปรุงมาผสมลงในถ้วยเล็กๆนะครับเอามาใส่เลยโดยที่เราไม่ต้องเอาไปใส่กับกระทะ ปรุงอยู่กับกระทะนะครับเรามา เอาเครื่องปรุงทุกอย่างมาผสมอยู่ในถ้วยเลยนะครับ แล้วพอได้จังหวะแล้วก็ค่อยเอาไปใส่กับ หมูที่เราผัดนะครับทีเดียวเลยนะครับไม่ต้อง ใส่ทีละนิดทีละหน่อยนะครับไม่ต้องเอานู่นมาใส่เอานี่มาใส่นะครับ ใส่เข้าไปเลยเราทำกินง่ายๆนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ส่วนมากแล้วผมจะชอบทำเตาถ่านนะครับ กับข้าวออกมาหอมอร่อยดี ใส่น้ำมันก่อนนะครับใส่พริก แล้วก็กระเทียมที่เราโขลกไปนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมออกมา ครับผมผัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยผมก็จะปลูก ผักสวนครัว นะครับผักสวนครัวไว้เพื่อไว้สำหรับทำกับข้าวนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรนิดหน่อย ผัดไปเรื่อยๆจนให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เมื่อเราผัดไปแล้วนี่ผมเห็นใบยี่หร่าว่าสวยดีก็จะเก็บมาใส่กับ ผัดหมูด้วยกับหมูหน่อไม้ด้วยเลยนะครับหอมดี สำหรับใบยี่หร่านี่ก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูลงไป แล้วก็ผัด ผัด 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 ผัดให้เข้ากันนะครับ เรามาทำไข่ดาวกันนะครับ ไข่ดาวผมจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ สำหรับ จะทอดให้ ไม่กรอบนะครับ ไข่ขาวก็ไม่กรอบ ไข่แดงก็ไม่สุก ก็จะทำลักษณะแบบนี้แค่นี้พอครับ ก็ให้ตรงกลางมันยังมีเยิ้มๆของไข่แดงอยู่นะครับ เป็นรสชาติเฉพาะของมัน เดี๋ยวผมจะขอ2ใบเลยแล้วกันนะครับ ขอทอด2ฟองเลย วันนี้ผมจะกินแบบจุกๆเลยครับ มาดูกันว่าผมจะกินหมดไหม นี่ครับ ไข่ดาวสวยๆ2ฟองนะครับ ข้าวก็เอาใส่1ถาดไปเลยครับ แล้วก็ตักกับข้าวที่เราผัด เมื่อกี้เอามาใส่ในถาดไปเลย ตรงนี้นะครับ
บางพี่ก็เห็นทางหลัง
เดี๋ยวเสร็จจาก เสร็จงานแล้ววันหยุดผมว่าจะ
ดึงโต๊ะออกมา
ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปตกปลาค้างคืนด้วย เดี๋ยวผมจะไปลองพาซูซูกิเคลลี่ไปค้างคืนดูสักคืนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ครับพริก ต้องมีพริกด้วย นี่ครับ ต้องกินคำใหญ่ๆนะครับ อร่อยดี บนไข่ดาวก็มีซอสมะเขือเทศใส่นิดนึง นี่ครับ ไข่เยิ้มๆเลย ครับ ก็ ดูแล้วก็นี่นะครับ คำใหญ่ๆไปเลย
อืม
ส่วนตัวผมจะกินรสจัดนะครับ เพราะว่ามันจะให้รสชาติ อาหารเนี่ยออกมามีรสชาติดีนะครับ ถ้ามีรสชาติที่เผ็ดนำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหมูเป็นหน่อไม้ แล้วก็มาผัดน้ำมันหอย ใส่ใบยี่หร่า แล้วเราก็จะมีพริกน้ำพริกนะครับ พริกน้ำปลา เขาเรียกว่าพริกน้ำปลานะครับ แล้วก็ตักเม็ดพริกใส่นิดนึง ครับ เพื่อรสชาติจะได้ จี๊ดจ๊าดขึ้นนิดนึงนะครับ เราต้องกินให้มันมีรสชาติเผ็ดหน่อย นี่ผมก็กินไปเรื่อยๆครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะหิวมากเลย กลับมาจากทำงานแล้วไม่มีกับข้าวนะครับ เราต้องทำกับข้าวกินเอง ก็เลยเอาของที่อยู่ในตู้เย็นนะครับ มาทำกิน นี่ครับพริกเน้นๆ หยอดลงไปใส่ไข่ดาวนิดนึง ครับ นี่แล้วก็หมูด้วย ครับ กินเลย ผมว่าอยากไปเที่ยวแถวอ่างเก็บน้ำนะครับ ว่าจะไปนอน ตั้งแคมป์เลยนะครับ นอนทั้งคืนเลย นอนคืนหนึ่ง ดูว่า Suzuki Carry เราจะสามารถทำเป็นที่พัก สามารถนอนได้ไหม เดี๋ยวผมจะไปนะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูงานผมก่อน ถ้าว่างนี่ผมไปเลย เดี๋ยวก็รอติดตามคลิปเลยนะครับ คลิปหน้าว่าผมจะไป นอนกลางแคมป์ที่ไหนนะครับ สำหรับรสชาติที่ออกมานะครับ ก็จะมีความเผ็ด ของพริกนะครับ แล้วก็มีความ เผ็ดของใบยี่หร่านิดนึงนะครับ มีกลิ่นเฉพาะของมันนะครับ ใบยี่หร่า แล้วก็จะมีไข่ดาวที่ว่านุ่มๆ ไม่แข็ง ไม่กรอบนะครับ เป็นไข่ดาวนุ่มๆที่ว่าไข่ขาวก็ยังไม่สุก ไข่แดงก็ยังไม่สุกนะครับ ใช้ไฟ อ่อนๆ น้ำมันไม่ร้อนนะครับ ทอดออกมาก็จะได้ไข่ดาวที่แล้วแต่คนชอบนะครับ ในส่วนตัวผมก็จะกินพริก ให้มีรสชาติ มันจะช่วยทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นนะครับ มีรสชาติ ที่เผ็ด นำ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ ต่อไปเราจะมา คลิปต่อไปก็อาจจะทำ เคลลี่ ซูซูกิเคลลี่นะครับ ทำเป็นที่พัก มี อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเตรียมรับชมได้นะครับ คลิปหน้า ผมจะทำ รถใหม่นะครับ ทำให้มันสะดวกขึ้น การใช้งานให้มันสะดวกขึ้นนะครับ เวลาเราออกไปแคมปิ้งหรือไปปิกนิกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทำกับข้าวกิน ก็นี่ครับ ใกล้จะหมดแล้ว ข้าว1ถาดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้าว ประมาณกี่กิโล เพราะว่าเราตัก จากหม้อมาก็ใส่ไว้1ถาดเลย แล้วก็กินจนให้มันหมดเลยนะครับ เหลือเสียดายนะครับ เริ่มกินไม่ไหวละ อิ่มมากนะครับ เอาก็ นะ
และ
นี่ครับคำสุดท้าย คำสุดท้ายและท้ายสุดครับหมดแล้วครับ เข้าไปแล้วโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ